ตั้งชื่น อยู่โรงพยาบาลศิริราช จบจบมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอาพูดอีกอีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่ง ฝ่าเท้าเนี่ย มันเป็นยาง มันต้องกระดุกกระดิกได้ต้องมีแรงเกาะนะ เนี่ย ถ่ายเลยฝ่าเท้าเนี่ย มันเป็นยางเนี่ยยางรถ ตรงเนี้ย ถ้ามันจม มันไม่สามารถจะเกาะพื้นได้นะ มันยันไม่ได้ มันแบนอยู่แค่นี้มันสามารถรับน้ำหนักเป็นร้อยกิโลนู่นนี่นะ เนี่ยหมดเลยเนี่ยเอ็นต้อยมานี่ มานี่มานี่ มาถึงหัวเข่า ตรงนี้จมมีหัวเข่า หัวเข่าไม่ทำงาน เนี่ยเส้นล่างไม่ทำงาน ไม่ทำงานก็ทรงตัวไม่ได้อีกนะ เนี่ยก้าวขาไม่ได้นะ เส้นข้าง เนี่ยเส้นข้างนี่ มันไปถึงท้องนี่เลยเนี่ย ถึงท้องเลย เนี่ย ตรงนี้เส้นสมองเนี่ย มันไปสมองนู่น ไปสั่งการสมองนู่น ถ้าตรงนี้ไม่ทำงานปุ๊บ เลือดส่งมาไม่ได้ มันจะชาไปหมดเลย ชาแล้วมันขาจะลีบข้างหนึ่ง ผู้หญิงเป็นข้างซ้ายผู้ชายเป็นข้างขวา เนี่ยตรงนี้สำคัญในหัวเข่าเลย เนี่ย ถ้าจม หัวเข่าไม่ทำงาน อันนี้เส้น เส้นนี้เส้นหน้าท้อง เนี่ย มันเข้าไปในท้องเลยเนี่ย เนี่ยเข้าไปในท้องเลย อ่ะ เส้นนี้ตึง ท้องก็ตึง ท้องตึงปุ๊บ มันไปเยื่อไตไตมีสองข้าง อีกข้างหนึ่งฟอกอีกข้างหนึ่งกรอง ไตเป็นรูปสามเหลี่ยมนะเนี่ย ปั๊บ ไอ้ศูนย์กลางเนี่ย ศูนย์กลางของเปิดลม ให้ลมมันวิ่ง ลมวิ่งก็เลือดก็วิ่งด้วย เนี่ยมันจะร้อน มันก็จะทำงานอยู่ตลอด เนี่ย นะ เนี่ยแถวนั้นแหละ แล้วท้องเนี่ย ท้องเส้นกลางนะ มันจะไปถึงสันหลัง เนี่ยไปถึงกระเพาะ ไปถึงไตตับด้วย ตับก็ทำงาน ศูนย์กลางอยู่ที่กระเพาะ กินข้าวไปมันก็ลงมากระเพาะ กระเพาะก็จะมีลมเต้น เต้นเพื่อย่อยอาหาร เนี่ยย่อยอาหาร เนี่ยต้องต้องบำบัดมัน นี่ก็ตึงนะเนี่ยเออ เนี่ยถ้าปล่อยมันจะร้อน อ่ะร้อนไหม อ่ะ
ร้อนเลย
เออร้อนปุ๊บแสดงว่ากระเพาะที่ทำงานแล้ว เปิดลมให้มันแล้วอ่ะ ถามว่ามียาอะไรเปิดดีได้ไหมไม่ได้ บำบัดอย่างเดียว เรียนบำบัดอย่างเดียว เชียงใหม่ อยู่ที่วัดอุปคุต พวกยางพวกอะไรทั้งหลาย เป็นที่รู้ว่า มหาหมอชื่น บำบัดเส้น นะเดี๋ยวนี้ไม่เคยทำแล้วขี้เกียจ มาทำเครื่องจักรเลยก็ไม่อยาก ไม่อยากทำแล้วในแพทย์ <laughs> นะ เนี่ยตรงนี้สำคัญเนี่ยกดนะ นะ ต้องคลาย คลายประมาณเจ็ดวัน แล้วทุกอย่างจะทำงานหมด ก็เป็นปกติอะ ใช้งานได้ อย่างคนหนูนี่มันหมดทุกอย่างมันพังหมดเลยอะเส้นเส้น มันยึดหมดเลยยังไม่พัง มันไม่ทำงาน นวดก็ไม่ให้นวด จับเส้นก็ไม่ให้จับ ยิ่งแย่ไปทุกวัน อีกอีกหกเดือนเดินไม่ได้แล้ว นอนติดเตียง เดินไม่ได้ นอนติดเตียงปุ๊บอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างจะพังหมดเลย ระบบการทำงานของการย่อย การสมอง เส้นหัวจงหัวใจพังหมดเลย พังหมดเลย มีทางเดียว ถึงอีกปีหนึ่ง หามขึ้นหามลง ปอดทำงานไม่ได้ซีกหนึ่ง รูปอดตันนะ เพราะการขยายตัวของ ระบบการทำงานทั้งหมด มันมันพังหมด มันตันหมดไม่ใช่พังมันตัน แบบรถอ่ะ สายยาง สายท่อน้ำมันมันตัน แล้วจะวิ่งได้หรือเปล่า เส้นมีทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบห้าเส้น ที่มันทำงานอยู่ ถ้ามันไม่สมบูรณ์ ร่างกายเราก็ไปไม่ไหว ร่างกายเราเหมือนรถ เหมือนรถเหมือนกันเลย เดินเซโชคเสียไปข้างหนึ่ง รถยนต์น่ะ โชคมีข้างเดียววิ่งได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ ก็เซ ตกหลุมมังมุ่งปังมุ่งปังเซใช่ไหม สมอง ใช้ทอยตันไหม ใช้ทอยมีของผืดหรือเปล่า คลายออก ถ้าใช้ทอยตันมันก็เอาเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้ สมองก็แห้งไอ้ในแพทย์ก็บอกว่าสมองฝ่อ แล้วฝ่อนี่เกิดขึ้นได้อะไรมันก็ไม่รู้เรื่อง มันไม่เรียนบำบัดอ่ะ นะเออ เออมันไม่เรียนไง อย่างอย่างช่างชื่อนี้จบปริญญาโทขอนแก่นนะเว้ย บำบัดขอนแก่นนะเว้ย เออ
ศูนย์บำบัดเขาเปิดสอนที่มหาลัยขอนแก่นใช่ไหม
เออ ไปเรียนตั้งแต่อายุสิบ ยี่สิบสอง เรียน อยู่พี่สาว พี่สาว พดุงครรภ์ด้วย ก็ไปเรียนพดุงครรภ์กับพี่สาว ก็มาช่วยพี่สาว ออกลูกออกอะไรนะเออ ช่วยพี่สาว นะ แต่จริงๆแล้ว จบ บำบัด มหาวิทยาลัยบำบัด
อืม
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ เมื่อเช้าเดิน ลุกเตียงมาโอ้โหก้าวขาไม่ออกโดนจับเส้นปล่อยดีขึ้นเยอะขอบคุณมากครับ